สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าทั้งแปดห้าทั้งสองเจ็ดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้น้าหม่ำฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าผีพอมาหา เอาปลามาให้แล้วก็บอกเลขค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับน้าหม่ำพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าหม่ำครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
ับครับผมมาติดตามอีกแล้วครับ เอฟ ซี เนาะน้าหม่ำเพิ่นฝันดีแล้วครับ เอฟ ซี ฝันดีแล้วงวดที่ผ่านมาครับแปดห้าตรงๆครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แปดห้า แปดห้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างครับ บนนั่นเจ็ดสองสองเจ็ดกลับกันนำก็ถือว่ามีโชคเนาะครับเนาะแต่แปดห้านี่อู้คักขนาดเลย
ค่ะเข้าตรงๆเลย
ตรงๆเลยครับ เอฟ ซี ทั้งบนทั้งล่างครับงวดนี้ต้องตามต่อเนาะครับเนาะเอ้าน้าหม่ำครับเว้าสู้ฟังนะครับผีพอมาหาแนวไหนครับ
มือก้อนครับหลังมือเด็กออกวันที่สิบเจ็ดนะครับ
อืมฝันตรงงวดเลยเนาะครับเนาะฝันต่อวีคเลย
ครับผม บ่ายผ้าแล้วผมไปนอนครับ
ครับ
เขาไปนอนแล้วเลิกมาประมาณอยู่ช่วงสี่ห้าทุ่มหกทุ่มนะครับ
ห้าทุ่มหกทุ่ม
ครับ ก็จังคล้ายๆรับเถิดตื่นๆนี่นะครับแต่ฝันนะครับ
ครับผม
ฝันเกี่ยวกับพ่อนะครับ
ครับ
เอาเกี่ยวพ่อน้อยมีก่อนผมฝันเห็นแม่นะครับ
ครับ
เพิ่นสิลงมาเที่ยวสงกรานต์ว่าจักครับ
โอ้ครับมาเที่ยวสงกรานต์เนาะครับผม
ครับ เขาเพิ่นให้แม่ลงมาก่อนว่าจักกับทั้ง
ครับ
สวรรค์นะครับ
ครับ
หลังนั้นผมเห็นพ่อครับมันที่สิบเจ็ดนะ
ครับ
ฝันมาพ่อพาผมไปกินปลาอยู่บุงครับ
ไปอยู่บุง
มุงนางแป้งหวังเพิ่นเคยใส่กลางกุ้ง ตึกกวดครับเพิ่นพาผมไปตึกกวด
โอ้ มองหาอยู่หากินเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
บุงไต้หวันบุงนางแป้งเขาเอิ้นครับ
โอ้บุงนั่งแท่งครับผม
ครับ ดับไปกันสามคนครับ
ครับไปสามคน
ครับ ดับขึ้นเรือไปเลยครับ
ไป น้ำมันกับไปน้ำบ่ครับ
แม่นครับ
อืมแล้วก็อีกสองคนน่ะพอ
ขึ้น มีพ่อมีผมกับมี คือจังหนุ่ยผู้หนึ่งครับ
โอ้
ครับ
ครับผม
นางเรือเรือเพิ่นเรือใหม่ลำบักใหญ่ครับไป
อืมครับครับครับ
เอาขวดใส่เรือไปครับ
ครับ
ขึ้นเรือไปสามคน
ครับ
แล้วปลามาโอ้ยได้บ่หน่อยได้ครับ
ครับ
หมายเต็มกระสังครับ
ปลาเต็มกระสังเลย
ครับ
โอ้ครับผม
ผ้ากัน ได้แล้วเอาขึ้นมาทาเรือเนี่ยครับ
ครับ
มากินกับ ผู้เฒ่าก็เอิ่นไว้กินกับปลากันบ่ครับ
กินข้าวปลาโอ้ครับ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 
ครับ ผมไปจับปลาขึ้นมาเออ เห็นอยู่ข้างๆตู้ปลา
อิหยังครับอยู่ข้างๆตัวปลาครับ
คือจัง เป็นเด็ก ขอดขอดที่ยังเด็กแปดนะครับ
อืมครับ
แล้วอีกวงกลมนะครับเอามันเป็นมันคือจังต่อกันนี่คือยังแปดคือยังศูนย์เนี่ยครับ
ครับ แปดศูนย์
ครับ
เห็นอยู่ในตู้ปลา
แม่นครับ
ครับผม
ไปไทยตัวผมใหญ่ๆครับ
อืมในปลาอีไทยเออครับ
ครับ
เสียงจักจั่นเศร้าห้องแล้ว
ครับ
<laughs> เห็นเลขในตู้ปลาเนาะนะมัม
ครับนี่แหละครับ ผมมักแห้งแปดศูนย์
แปดศูนย์เห็นชัดเจนบ่ครับ
ครับ เห็นชัดเจน
มันเป็นห้อยบ่ครับหรือจังได
ครับเป็นห้อยอยู่ข้างเจ็ดปลาอีไทยครับ
เป็นสีหยังครับนะมัม
ไปไทยมันเป็นเจ็ดแบบสีทองนะครับ
โอ้เกล็ดสีทองเนาะปลาอีไทยเนาะ
ครับเดือมครับแบบแมนครับเดือมมากๆนี่ครับ
ทองสลับดำ ครับ อืมเกล็ดสีทอง
ห่วยผมจ้องเลยครับผมจับมาผมก็จ้อง ใจผมว่าอยากขาผมอยากปล่อยไปนะครับ
อืมครับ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 
<laughs> ใจมันสั่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่พอเพิ่นว่าเอามาโหลดเอามาโหลดหาเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่า
อืมครับครับครับ
คือยังพอผมคือยังบ่ตายเลยครับ
ครับ
คุยกันนั่งกันอยู่ท่าเลยครับ
ครับ
ครับ
อุ้ยนั่นได้เพิ่นเอาเลขมาให้ครับนะมัม
ครับ
โอ้
เพิ่นให้นะแปดศูนย์
แปดศูนย์เนาะครับเนาะในตัวปลา
ครับ ครับครับนั่งอยู่เรือเลยครับเรือสามคน
ครับ
ผมแนมไปเออเห็นเด็กเก่าอยู่หัวเรือ
ครับ
อ่า ผมก็ได้ตีสามคนผมก็ได้ตีกับสาม
โอ้เห็นเด็กเก่าอยู่ในหัวเรือ
ครับ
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 กตีเป็นเก้าสาม
ครับผมมันมันเรือครับเรือเก่า
ครับคนสามคน
ผมสามคนผมก็ตีได้สามเลยครับ เอาเข่งๆเนี่ยครับ
อืม เก่งๆเลยขั้นถาสามตัวสิบแปรเป็นตัวไหนล่ะครับ
แปนสามตัวก็ตัดผมมาเจ็ดอย่างมานำครับ
เจ็ดบ่ครับ
ครับ
เจ็ดยังครับ
พอเจ็ดสามก็เจ็ดเก้า
เจ็ดสามเจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสามเนาะเลขสามตัวเนาะ
แม่น
ครับครับ
แต่คนตายนี่เป็นศูนย์ได้ครับน้ำมัน
ศูนย์ศูนย์กับแปดศูนย์นี่ครับ
ยกแปดศูนย์เนาะเอ้า
ครับ
ตัวนี้เห็นในตัวปลาเหรอตัวครับแปดศูนย์
ครับมันก็เออเออป้าก็ตายนะครับ เพราะว่าผมก็ตายเนาะ
เอา
ครับ
มาเจ็ดก็เอาเจ็ดตาม
ครับ
น้ำมันว่าเนี่ยนะเพราะว่าเราเข่าทั้งล่างทั้งบน
ครับ
เอาเขียนไม้เอดมินเก้าสามต่างหากนะครับเนาะ
ครับ
เจ็ดเก้าสามต่างหาก เอฟ ซี เฮาจังบ่สับสนครับ เอฟ ซี ราคาคันถาเบาแอมเราตรงนี่ก็บ่ขอแสดงความคิดเห็นแปรเนาะครับเนาะเพราะว่าเอาตามน้ำมันของเฮาว่าครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีเส้นตายแล้วฟื้นครับ เอฟ ซี ถามหาหลายถามหาหลายครับ เข้าทั้งล่างทั้งบนแสนแตกครับได้เฮกันเนาะครับ เอฟ ซี งวดนี้ตามให้แล้วครับ วันที่สองพฤษภาคม งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่เนาะครับเนาะแต่คนคนสามคนขึ้นทั้งเรือ เห็นตัวเลขเก้า
เก้า
ครับ
แต่คนตายเนี่ยเป็นศูนย์เอาสามเก้าศูนย์นำบ่หรือบ่เอา
บ่เป็นหยังก็เอา
เอา
เอา
ตามที่นำ
เอา
บ่เอา
มาว่า
นี่
เอาบ่ต้อง
ล่ะค่ะ
นะครับนี่นะครับมันถึงตัดกันว่าได้ครับเก่งหมดครับ
ครับ เอา นี่นี่ตัวนี้ละครับนี่อ่ะถือเลยครับ ถือเลยครับนำมา
ก็ผมก็มักนะครับ
ครับแคปหน้าจอไปเลยครับ เอฟ ซี
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหม่ำค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างทั้งแปดหาทั้งสองเจ็ดงวดนี้ฝันว่าผีพอมาหาเอาปลามาให้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็บอกเลขเนาะค่ะเนาะเห็นตัวเลขเห็นตัวเลขอยู่บนหัวเรือ ไปสามคนน้าหม่ำก็เลยตีเป็นเลขเจ็ดเก้าสามแล้วก็เห็นเลขอยู่ในปลานั่นแปดศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าสามแปดศูนย์แล้วก็เก้าสามเลขเก้าก็เลขหกมันตัวเดียวกันอย่าลืมปินหัวกันไว้นำแนวนะคะเนาะเก้าสามหรือหกสามค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมหกแปดขอให้มีโชคมีลาภกับน้าหม่ำค่ะก็อย่าเพิ่งฟ้าวไปใส่ค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังได๋ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ